สวัสดีครับ HM Motor Car ครับวันนี้ผมนะครับตุ๊ HM นะครับผมจะมาแจ้งข่าวเป็นข่าวดีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ออกรถที่ไหนไม่ได้ออกรถยากเคยติดเครดิตเคยติดอะไรมาก็แล้วแต่ที่ไม่สามารถออกตามธนาคารต่างๆได้นะครับวันนี้เรามีข่าวสารมาแจ้งมีเงื่อนไขที่ดีมาแจ้งเพื่อนๆนะครับ ผมใช้คำว่าไงดีอ่ะมันเป็นเลสซิ่งแล้วกันในการที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถออกรถกับเราได้นะครับผมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอยู่คือ ลูกค้าต้องดาว 30% นะครับแต่ในมุมมองผมนะครับลูกค้าติดเครดิตดาว 30% ไม่เยอะนะครับผมข้อแรกเลยนะครับดาว 30% ข้อที่2นะครับภูมิลำเนาลูกค้า ต้องอยู่ ที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับผมไม่ไกลเกินกว่านี้นะครับผมข้อ3นะครับ ลูกค้าต้องมีรายได้ 2.5 เท่านะครับผมและผู้ซื้อผู้ค้ำเนี่ย ต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นเจ้าบ้าน3กฎกติกาข้อ 3ข้อนี้ถ้าตรงหมดออกรถได้แน่นอน 100% นะครับสำหรับเลสซิ่งที่ผมบอกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถทักเข้ามาสอบถามผมได้เลยเงื่อนไขไม่ยากเลยนะครับถ้าเป็นแบรนด์ หลักเนี่ย แบรนด์หลักรถตั้งแต่ปี 2011 ขึ้นไปออกได้นะครับถ้าเป็นแบรนด์รองต่างๆนะครับเช่น มาสด้านิสสันต้องปี 15 ขึ้นไปครับผมรถที่ออกไม่ได้ก็จะมีพวก MG นะครับผมแล้วก็ Toyota Revo ยกสูงออกไม่ได้ ลูกค้าท่านใดอยากสอบถามรายละเอียดต่างๆสามารถโทรเข้ามาหาผมหรือว่าทัก หน้าโปรไฟล์ผมจะมีช่องทางติดต่อให้ไว้นะครับผมว่าติดต่อผมทางไหนเข้ามาสอบถามได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าอาจจะมองว่าเฮ้ยออกได้จริงไหมอย่างที่ผมบอกถ้าตรงกับเงื่อนไขทั้ง3ข้อนั้นออกได้ 100% ครับถ้าไม่ตรงนะครับเงินดาวไม่พอภูมิลำเนาไม่อยู่กรุงเทพ ไม่มีผู้ค้ำเจ้าบ้านออกไม่ได้ขาดข้อใดข้อหนึ่งแม้แต่ข้อเดียวไม่ได้เลยนะครับแต่ถ้าตรงหมดเปอร์เซ็นต์ออกรถได้เกือบ 100% ครับ ฝากไว้นะครับ HM Motor Car ครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับสวัสดีครับ